สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาการของเครื่องปรินเตอร์ Brother ที สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ปริ้นตารางไม่ตรงนะครับ ตารางเอียงนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบ test กันนะครับ ตารางมันเอียงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นสังเกตเห็นไหมครับ เส้นตารางมันไม่ตรงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คือเส้นตารางไม่ตรงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีแก้ไขง่ายนะครับผม โดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายนะครับผมใช้เวลาแค่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เสร็จนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คืออาการมันนะครับ เห็นไหมครับ เส้นไม่ตรงนะครับ เส้นไม่ตรง ตารางไม่ตรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเห็นไหมครับ ลูกกุญแจนะครับ ไปหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วหน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดไปหาคำนี้นะครับ maintenance นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ print quality นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับผม ช่องแรกจะเป็น test หัวพิมพ์นะครับ test หัวพิมพ์ออกมาดูนะครับ แต่เราจะไม่ได้ test หัวพิมพ์นะครับ เราจะมานี่นะครับ จัดระดับหัวพิมพ์นะครับ เพื่อที่ให้ตารางที่เรา test ออกมาครับ หรือว่าปริ้นงานออกมามันตรงนะครับ เราจะกดไปตัวนี้นะครับผม ช่องที่สองนะครับผม ก็ทำการกดไปเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าตารางมันไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เราจะมาแก้ไขตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ มันบอกอยู่นะครับ เนี่ย โอเค เราจะปรับให้มันตรงนะครับ เห็นไหมครับ ตัว A ตัวแรกมันไม่ตรงนะครับ ลูกศรชี้ออกมานะครับ ตัว A ที่สองก็คือเราจะแก้ไขตารางไม่ตรงให้มันตรงนะครับ เราก็กด next เข้าไปนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ เราจะสามารถทำแมนนวลนะครับ ปรับเองนะครับ ก็คือปริ้นออกมาแล้วก็มาสังเกตดูว่า อ่า เส้นตัวไหนตรงที่สุด เราก็มาปรับปรับปรับเองนะครับ แต่ผมขี้เกียจนะครับ ผมจะใช้แบบ auto นะครับ auto ก็คือเราปริ้นออกมาแล้วก็เอาไปใส่ชุดสแกนนะครับ ให้ให้เครื่องมันสแกนของมันเองว่าตัวไหนเป็นตัวที่ตรงที่สุดนะครับ มันก็จะสแกนของมันเองนะครับ ก็จะเรียกเป็น auto นะครับ เอ สี่ นะครับ ก็คือใส่ เอ สี่ ไว้ในเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้เออกด start นะครับ เครื่องมันก็จะทำการปริ้นเอ่อเป็น เป็นไอ้เคาน์เตอร์ของมันนะครับ ก็คือมีเส้นไหนตรงเส้นไหนเอียงของมันนะครับ มันจะปริ้นออกมาครับ เดี๋ยวเราก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ตอนนี้รอมันปริ้นออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ พอมันพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ เป็นหน้าตานี้นะครับ พิมพ์ที่มันพิมพ์ออกมานะครับ เห็นไหมครับ พอเครื่อง พิมพ์ออกไอพิมพ์กระดาษแผ่นแรกออกมาแล้วนะครับ นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ที่มันพิมพ์ออกมา หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา เปิดชุด สแกนขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อยู่หน้าจอมันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าให้เราเอา ฝั่งที่มีจุดดำๆนะครับ ไปอยู่ มุม ด้านบนสุดนะครับ ก็นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ คว่ำ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดชุดสแกนนะครับ แล้วก็กด สตาร์ทเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เครื่องมันก็จะสแกนนะครับ สแกนเอาเส้นที่ตรงที่สุดนะครับ แล้วก็เสร็จนะครับผม ก็คือง่ายๆเลยนะครับ วิธีนี้ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา test ดูกันครับ test ตารางดูกัน เป็นตารางตัวเดิมนะครับ เป็น test เป็นงานตารางตัวเดิมแล้วเอามาเทียบกันว่า มันจะหายไหมนะครับ อาการที่เรา test เมื่อกี้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็กดออกหน้าปกติเลยนะครับ เราจะกดกากบาทหรือว่ากดย้อนกลับหรือว่ากดรูป home เลยก็ได้นะครับ ถ้ามันสแกนเสร็จแล้วนะครับ พอสแกนเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นหน้าไอ เมนูหลักที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง test จาก คอมนะครับ เดี๋ยวเราเอามาเทียบกันนะครับว่า ทำไปแล้ว ผมลืมเสียบ ยู เอส บี นะครับ ขออนุญาตเสียบ ยู เอส บี แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้กดสั่ง แต่ว่าลืมเสียบ ยู เอส บี นะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับ ปริ้นตารางออกมาแล้ว เดี๋ยวเรา ไปเทียบดูกับ ตารางเดิมที่เรา test ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ตารางที่ test ออกมาใหม่นะครับ ก็ดูเส้นเลยนะครับ แต่ละเส้นนะครับ เดี๋ยวเอา ใบ test แรกมาเทียบนะครับ ดูใบใบ test แรกนะครับ เห็นไหมครับ ตามลูกศรชี้นะครับ เส้นตารางมันจะไม่ตรงนะครับ ดูเทียบเลยนะครับ นะครับ เรามาดูจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ หายไหมครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ตาราง ตรงทุกเส้นนะครับ มาดูที่ก่อนหน้าก่อนทำนะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันจะไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับ ดูตาม ที่ผมได้เอาปากกาติ๊กไว้นะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันจะไม่ค่อยตรงนะครับ ดูดู ช่องนี้เลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ช่องที่สองนะครับ แตกต่างกันไหมครับ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ตาราง โอเคครับผม ก็ ใครเจอก็ลองไปทำดูนะครับ